ก็สวัสดีนะครับอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับวันนี้นะครับวันนี้อยู่กับงานไม้นะครับก็แคะแซะแงะนะครับจะเอาวิธีการต่อไม้นะครับนี่ นะครับ ไม้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับต่อนะครับไม้ไม่เท่ากันนะครับอันนี้จะทำเป็นโต๊ะนะครับ ก็เราจะใช้การต่อไม้นะครับเราจะเอาหลังนะครับหลังนี้ให้เท่ากันนะครับก็โดยหาไม้ที่ตรงๆนั่นแหละนะครับมาทาบลักษณะ ก็นี่นะครับวิธีการต่อนะครับก็ เอ่อเราจะใช้ด้านหลังนะครับด้านหลังเอาด้านเดียวนะครับถ้ามาต่อแบบนี้นะครับแบบ รักพี่เสียดายน้องนะครับแบบนี้ นะครับก็ล่างมั่งบนมั่งอย่างนี้เราก็จะไม่ได้เรียบข้างบนนะครับ เราก็จะเอาเรียบด้านหนึ่งนะครับเรียบด้านหนึ่งนะครับก็เลยต้องใช้ตัวช่วยก็คือไม้นั่นแหละนะครับเอามาทำให้มันให้มันได้ลักษณะแบบนี้นะครับนี่เอาไม้ออกก็จะได้อย่างนี้นะครับส่วนนะครับ เอ่อตัวต่อนะครับ ตัวที่ต่อนะครับก็จะเป็นไม้อย่างนี้นะครับ นี่ครับไม้เนื้ออ่อนนะครับ ก็เวลาเราต่อนะครับ
อ๋อ ต่อข้างบนเหรอ
ใช่แบ่งให้ครึ่งนะครับถ้าเอาไม้อันนี้ไปวางด้านล่างนะครับมันจะกระดกเนี่ยไม้สองข้างเนี้ยจะกระดกนะครับตัวนี้กระดกตัวนี้กระดก เราก็ต้องเอาไม้มาวางข้างบนแบบนี้นะครับและวิธีการต่อนะครับไม้มีความหนานะครับนี่ ดูมีความหนานะครับก็แค่แงะนะครับอันนี้ตะปูสามนิ้วนะครับตะปูสามนิ้วนะครับสามนิ้วก็วัดง่ายๆนะครับนี่สามนิ้ว หนึ่งข้อสองข้อสามข้อ
นะ อ๋อนับข้อเอา
อ่านี่สามนิ้วนี่นิ้วนิ้วกลางพอดีเลยนะครับหนึ่งสองสามนะครับสามนิ้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับวิธีการทำนะครับไม่ยาก นะครับเรากลัวไม้จะแตกนะครับเราก็จะทำการใช้สว่านนะครับเจาะไปก่อนเพื่อนำนะครับเพื่อนำนะครับ นำทีม นี่นะครับ สว่านตัวนี้นะครับเป็นสว่านจำเป็นดอกมันนะครับ ก็ดอกมันหักนะครับก็พี่กด พี่กดไปเหล่าให้นะครับนี่ วิธีการตอกนะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับ ก็จะใช้วิธีการตอกกลางก่อนนะครับก็นี่นะครับตีเลยนะครับตอกจับได้แบบนี้นะครับก็ตีเลยนะครับ แอ
ทำไมมันต้องตอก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 อ่ะ
ก็คือ เวลาตีต๊อกต๊อกต๊อกนี่คือเพื่อที่จะ ให้ให้ตะปูตรงด้วยนะครับถ้าตีเต้งเต้งเต้งคดแน่นอนนะครับนี่
อืม
วิธีการทำนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับอ่ะพี่นุ้ยมาช่วยดูตรงนี้หน่อย นี่นะครับ วิธีการนะครับนี่ตัวนี้เจาะกลางนะครับ เจาะกลางไปแล้วนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าคราวนี้แคะแซะแงะจะเจาะข้างละนะครับ ไม่เจาะกลางนะครับ เพราะอะไร ถามที่พี่นุ้ย
อ่ะเพราะอะไร
เพราะว่านะครับไม่ให้แนวไม้มันตรงกันนะครับถ้าเราเจาะนี่แล้วมาเจาะนี่เจาะนี่
แตก
แตกนะครับผมใช่แตกไม่เหลือนะครับ ก็เราก็จะเจาะเป็นเหมือนฟันปลานะครับนี่สลับไปซิกแซกซิกแซกนะครับผม นี่นะครับก็ อันนี้นะครับเมื่อกี้นะครับที่ตีลงไปนะครับเหมือนกับว่า จะฝืดๆนะครับ แคะแซะแงะก็มีวิธีการที่จะทำให้ไม่ฝืดก็นี่เทคนิคดีๆนะครับพี่นุ้ยมาดูนะครับก็ตัวนี้นะครับ ถุงพลาสติกเอามาทำไมนะครับก็เอามาช่วยในการตีตะปูเนี่ยนะครับ ก็มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นพี่นุ้ย
แรงดึงดูด
ไอ้ไหลลื่นไง
<laughs>
นี่นะครับ แม่เป็นไง ปัดแน่
แล้วมันจะเข้าไปอยู่ในนั้นไหม
ไม่เข้าหรอกมันลื่นเฉยๆ นะครับนี่นะครับผม
อ๋อ
ก็วิธีการทำไม่ยาก นะครับ ปั๊บ อ่า มาดูนะครับมาดูมาดูพี่นุ้ยมาดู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 นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงเนียนกิฟนะครับเนียนกิฟเลยนะครับอ่ะคราวนี้นะครับมาถึงขั้นตอนนี้นะครับก็เราก็จะต่ออีกต่อเข้าหากันกับเอ่อไม้ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็เราจะใช้ เอ่อ ปลายนะครับแบบนี้นะครับหนึ่งตัว นะครับแล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรซิกแซก นะครับซิกแซกนะครับดูระยะนะครับอย่าให้มันใกล้ปลายตัวนี้เกินนะครับอย่าให้ใกล้ใกล้ปลายตัวนี้เกินนะครับต้องเว้นระยะห่างไม่งั้นมันจะแตก นี่นะครับใช้ถุงช่วยนะครับ ก็นี่นะครับเหมือนเดิมนะครับก็ ตีลงไปเลยนะครับตอนตีนะครับให้จับให้ดูด้วยนะครับว่าตรงนี้มันเป็นยังไงนะครับ แน่นะครับตีนะครับทำไมถึงต้องตีตั้งตั้งตั้งให้มันติดไปเลยนะครับเพราะว่านะครับเวลาตีลงไปนะครับไม้ตรงนี้นะครับจะห่างกันนะครับแต่ถ้าเราตีปั้งปั้งปั้งลงไปนะครับมันก็จะสนิทกันนะครับแบบนี้ เนี่ยสนิทแบบนี้นะครับเห็นไหมพี่นุ้ย อ่ะนี่ดูอีกตัวหนึ่งก็แล้วกัน นะครับ ต้องใส่ถุงด้วยนะครับกันเหนียวนะครับ นี่ ให้มันสนิทแบบนี้พี่นุ้ยมาดู นี่นะครับมันก็จะสนิทแบบนี้เลย นะครับ สองตัวนะครับก็อย่างน้อยนะครับก็ต้องมีสามตัวนะครับ การที่จะ ต่อไม้ นี่นะครับ วิธีการต่อไม้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับอ่าต่อง่ายๆนะครับก็ไม่ยากนะครับก็นำสักหน่อยหนึ่งนะครับกันไม้แตกนะครับก็ส่วนอันนี้นะครับทำให้ลื่นนะครับ เทคนิคดีๆแคะแซะแงะก็เอามาฝากกับ FC หรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่รู้ว่าเวลาจะต่อไม้เขาต่อกันยังไงนะครับผมก็ถ้าเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ